Pattree Farm จังหวัดหนองคายเลี้ยงหนอนโปรตีน หรือหนอนแมลงวันลายให้เป็นอาหารของสัตว์ค่ะ โดยเริ่มจากการเก็บไข่หนอน และนำไข่หนอนมาฟักเป็นตัวอ่อน จากนั้นก็เตรียมแบ่งลูกหนอนเพื่อไปขุนต่อ การเตรียมที่อยู่ของลูกหนอนเนี่ยก็ขอให้มีความชื้นประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ น้องหนอนจะทานเศษอาหารหรืออินทรีย์วัตถุที่เปื่อยๆ ในการแบ่งลูกหนอน แต่ละกระบะอย่าให้หนาแน่นจนเกินไป เพราะหนอนเนี่ยทานเก่ง เดี๋ยวแย่งอาหารกัน ช่วงที่เป็นตัวหนอนเนี่ยเขาจะชอบอยู่ที่ร่มแสงไม่จ้า เราคอยเติมเศษอาหารให้บ่อยๆ ประมาณ สิบสี่ถึงสิบแปด วัน หนอนก็โตแล้วพร้อมเป็นอาหารสัตว์ หนอนโปรตีนมีคุณค่าทางโภชนาการสูง ปลอดภัยต่อสิ่งแวดล้อม คือถ้าหลุดรอดออกไปเนี่ยก็จะไม่เป็นพาหะนำโรคหรือเป็นศัตรูพืชแต่อย่างใด